คุณเคยฝันอยากมีบ้านสวนท่ามกลางธรรมชาติไหม ที่ที่คุณจะตื่นเช้าขึ้นมาเห็นวิวเขาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง วันนี้เมย์ขอแนะนำบ้านสวนคูณทรัพย์ที่ดินทำเลทองวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีเมืองนครนายกบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบ เหมาะสำหรับคนที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ ที่ดินผ่อนตรงเจ้าของฟรีดอกเบี้ย สาม ปี เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย ตารางวาราคาเริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ทำสัญญาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เงินต้นเหลือ สี่แสนสี่หมื่น บาท ผ่อนสบายเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สามสิบห้า งวด งวดที่ สามสิบหก เดือนสุดท้ายจ่ายเพียง สองหมื่น บาท ที่สำคัญคือตารางวาละแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาท เหมาะมากสำหรับใครที่อยากซื้อเก็บไว้ลงทุนหรือสร้างบ้านสวนในฝัน เดินทางสะดวกมากห่างถนนสุวรรณสอนเพียง สอง กิโล ใกล้แยกจปรแค่ สาม กิโล ขับไปตัวเมืองนครนายกเพียง แปด กิโล จากกรุงเทพมหานครใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ที่ดินถมแล้วพร้อมปลูกบ้านทันที ไฟฟ้าประปาครบ ถนนกว้างถึง เจ็ด เมตร เดินทางง่ายไม่เปี่ยว และที่สำคัญคือโฉนดคุดแดงฟรีค่าโอน ที่ดินนี้เหมาะกับใครบ้าง สำหรับคนที่อยากมีบ้านสวนเกษตรเล็กๆ พักผ่อนในวันหยุด คนที่กำลังมองหาที่ดินไว้สร้างบ้านก่อนเกษียณเพื่อใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ หรือแม้แต่คนที่อยากเก็บไว้ลงทุนต่อเก็งกำไรในอนาคตก็คุ้มมาก ที่ดินวิวเขาแบบนี้เรียกได้ว่าวิวหลักล้านแต่ราคาหลักแสน ใครที่ยังลังเลอาจพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไป อย่ารอช้าที่ดินดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ สนใจทักสอบถามรายละเอียดกับโมเมขายที่ดินได้ค่ะ และโมเมขายที่ดินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ได้พบกับลูกค้าทุกท่านที่หน้าแปลงที่ดินค่ะ บ้านสวนคูณทรัพย์ที่ดินวิวเขาบรรยากาศแห่งความสุขเป็นเจ้าของได้ง่ายๆวันนี้ แล้วพบกันที่หน้าแปลงที่ดินวิวเขาบ้านสวนคูณทรัพย์นะคะ